ตัวเลือกฮุกที่หนึ่ง หลวงพ่อวัยแปดสิบปี พระที่ทั้งหมู่บ้านกราบไหว้มาทั้งชีวิต แต่ตลอดยี่สิบวันที่ผ่านมา ท่านซ่อนความรู้สึกต้องห้ามไว้กับแม่ชีวัยสาว คืนฝนตกคืนหนึ่ง เสียงสารภาพจากไมโครโฟนเล็กๆกลับถูกกระจายออกลำโพงทั้งวัดโดยไม่มีใครรู้ ศรัทธาทั้งหมู่บ้านสั่นสะเทือนในไม่กี่นาที พระที่ทุกคนเคารพ กลายเป็นชายชราที่กำลังยอมรับความจริงของหัวใจตัวเอง เกิดอะไรขึ้นในยี่สิบวันนั้น และทำไมคืนฝนตกเพียงคืนเดียว ถึงเปลี่ยนทั้งวัดไปตลอดกาล ถ้าคุณคิดว่ารู้จักวัดดีแล้ว คลิปนี้จะทำให้คุณมองศรัทธา และด้านมืดของหัวใจมนุษย์ ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ตัวเลือกฮุกที่สอง ในวัดเล็กๆกลางหมู่บ้านเงียบสงบ มีหลวงพ่อวัยแปดสิบที่ใครๆก็เชื่อว่าบริสุทธิ์ที่สุด แต่ไม่มีใครรู้ว่า ตลอดยี่สิบวันที่แม่ชีวัยสาวก้าวเข้าวัดมา ใจของท่านเริ่มสั่นไหวทีละน้อย จนคืนหนึ่ง เสียงสารภาพที่ควรได้ยินกันแค่สองคน กลับหลุดออกไปทั้งลำโพงวัด ในเสี้ยววินาที พระผู้เป็นศูนย์รวมศรัทธา กลายเป็นจำเลยกลางลานวัด นี่คือเรื่องราวของความรักต้องห้าม ของศรัทธาที่แตกร้าว และของความจริงที่ไม่มีใครเตรียมใจรับไหว ถ้าคุณพร้อมจะฟังด้านที่ไม่เคยถูกเล่าในรั้ววัด อย่ากดข้าม เพราะตอนจบของเรื่องนี้ จะทำให้คุณถามตัวเองใหม่ว่า ที่แท้แล้วเราเชื่อในพระหรือเชื่อในภาพที่เราสร้างขึ้นกันแน่ ลมเย็นยามเย็นพัดลอดโบสถ์เก่า พาเอากลิ่นธูปผสมกลิ่นไม้เก่าลอยในอากาศ ระฆังวัดดังแผ่วเบา ก้องสะท้อนบนผนังสีซีดที่มีรอยแตกเป็นเส้นยาว ผมนั่งพับเพียบเช็ดพื้นหน้าพระประธาน มือสากจากการถูพื้นทุกวันจนเริ่มด้าน ไฟนีออนบนเพดานกระพริบแผ่ว แสงสีขาวเย็นจัดตัดกับเงาดำของพระพุทธรูปใหญ่ตรงหน้า วัดนี้เงียบ เงียบจนได้ยินเสียงจิ้งหรีดร้องอยู่หลังโบสถ์ ตรงมุมขวาใกล้ประตู หลวงพ่อวัยแปดสิบกำลังก้มมองสมุดปกเก่าในมืออย่างเม่อลอย ท่านนั่งนิ่ง แต่ดวงตาที่ซ่อนหลังแว่นหนายังคงมีประกายบางอย่างที่ผมอ่านไม่ออก ตลอดยี่สิบวันที่ผ่านมา บรรยากาศในวัดเปลี่ยนไปอย่างประหลาด ตั้งแต่วันที่แม่ชีคนใหม่มาบวชอยู่กุฏิด้านในสุดของวัด แม่ชีผิวขาวตัวเล็กเงียบขรึมดวงตาลึกซึ้งเกินวัย ทุกเช้าหลวงพ่อจะเดินไปทางกุฏิแม่ชีหลังนั้น ถือบาตรในมือแกล้งบอกว่าจะไปตรวจดูความเรียบร้อย เสียงไม้กระดานใต้เท้าท่านดังเอียดเบา แต่ก้าวเดินของหลวงพ่อกลับช้าละมุนราวกับกลัวทำให้ใครตื่น ครั้งแรกที่ผมสังเกตเห็น คือเช้าวันหนึ่งที่แสงแดดยังอ่อนและหมอกยังก่อยอดหญ้า แม่ชีคนนั้นกำลังก้มกราบ หลวงพ่อยืนมองด้วยสายตาอ่อนโยนแปลกตา ไม่เหมือนสายตาที่ท่านมองญาติโยม ไม่เหมือนตอนท่านเทศ ไม่เหมือนตอนท่านสอนผมสวดมนต์ หัวใจผมสะดุ้งวูบ เหมือนมีมือเย็นจัดมาบีบตรงกลางอก ผมก้มหน้ากลับไปเช็ดบันได แต่หูยังเงียบฟังเสียงทั้งสองคนอยู่เงียบๆ เสียงหลวงพ่อเบามาก อ่อนโยนจนฟังเหมือนเสียงพ่อที่กำลังห่วงลูกคนหนึ่งอย่างสุดหัวใจ แม่ชีตอบเบา แผ่วราวลมที่ไหลผ่านม่านไม้ไผ่หลังครัว วันแล้ววันเล่า ภาพแบบนั้นเริ่มกลายเป็นเรื่องปกติในวัด ตอนฉันข้าวเช้า แม่ชีจะตักแกงถ้วยเล็กแยกไว้ให้หลวงพ่อโดยไม่ต้องมีใครบอก มือแม่ชีสั่นน้อยๆตอนวางถ้วยแกง หลวงพ่อจะยิ้มบางๆรับไว้ ดวงตาทั้งสองคู่นั้นหลบกันไม่ทัน เสียงช้อนกระทบถ้วยดังแผ่ว แต่ในใจผมกลับดังกว่าระฆังวัดตอนเช้า คืนหนึ่งฝนตกหนัก ฟ้าผ่าลงหลังวัดจนพื้นสั่นสะเทือน ผมนอนอยู่บนเสื่อเก่าในศาลาการประเรียน มองเงาไม้โยกไหวอยู่บนเพดานจากแสงฟ้าผ่าที่แวบเข้ามา แล้วผมก็ได้ยินเสียงฝีเท้า ก้าวช้าๆบนพื้นไม้เก่า เสียงนั้นไม่ใช่ของเอน ไม่ใช่ของโยม เป็นเสียงก้าวที่ผมคุ้นเคย เสียงก้าวของหลวงพ่อ ผมลุกขึ้นอย่างแผ่วเบา เท้าเปล่าของผมเย็นเฉียบเมื่อแตะพื้นไม้ที่ชื้นจากความชื้นของฝน ผมแง้มบานประตูไม้ กลิ่นฝนกลิ่นดินเปียกกลิ่นใบไม้ที่ถูกชะด้วยน้ำฝนทะลักเข้ามาในจมูก หลวงพ่อเดินถือไฟฉายเล็กในมือ แสงกลมๆวาดเส้นสว่างบนดินโคลนที่ลานวัด ท่านไม่ได้เดินไปทางโบสถ์ ไม่ได้เดินไปทางกุฏิพระ ท่านเดินไปทางกุฏิแม่ชี ฝีเท้าช้าแต่แน่วแน่จนผมไม่กล้าขยับตัวตาม หัวใจผมเต้นแรงจนได้ยินชัดในห้องมืด มือเย็นจนต้องกำเสื้อเอาไว้แน่น ผมลังเล ระหว่างการแกล้งทำเป็นไม่เห็น กับการตามไปดูให้รู้แน่ชัดว่าจริงๆแล้วเกิดอะไรขึ้น สายฟ้าแลบหนึ่งครั้ง ส่องให้เห็นเงาของหลวงพ่อและเงาเล็กๆของใครบางคนที่หน้ากุฏิแม่ชี ผมกัดฟันเดินตามไป แต่หยุดแอบหลบอยู่หลังต้นโพใหญ่หน้าลานทราย ใบโพเปียกน้ำฝนเสียดสีกันดังกรอบแกรบ หยดน้ำเย็นไหลลงมาจากใบไม้หยดใส่ต้นคอผมจนสะดุ้ง ผมมองผ่านช่องว่างของกิ่งไม้ เห็นหลวงพ่อยืนใกล้ประตูกุฏิแม่ชีจนเหมือนเงาของทั้งสองคนเกือบซ้อนทับกัน แม่ชียืนก้มหน้า มือกำลูกประคำแน่นจนข้อนิ้วขาวซีด เสียงหลวงพ่อดังแผ่ว ท่ามกลางเสียงฝนตกกระทบหลังคาสังกะสี ใจของอาตมาไม่เหมือนเดิมแล้ว ประโยคสั้นๆของหลวงพ่อเฉือนอากาศมืดให้ขาดออกเป็นเส้น ผมรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน เสียงฝนที่เคยดังกลับเงียบหายไปจากหูในชั่วขณะ มือผมสั่น ปลายนิ้วเย็นชืดแต่ในอกกลับร้อนจนแทบหายใจไม่ทั่วท้อง แม่ชีเงยหน้าช้า ดวงตาที่มักสงบกลับสั่นระริกเหมือนน้ำในขันเงินที่ถูกคนสะกิดเบา หลวงพ่ออย่าพูดแบบนั้น เสียงแม่ชีสั่นจนแทบกลายเป็นกระซิบ แต่ไมโครโฟนตัวเล็กที่ติดไว้ตรงมุมกุฏิหลังนั้นยังเปิดอยู่ เพราะตอนเย็นแม่ชีใช้สวดมนต์ออกลำโพงให้ญาติโยมหน้าวัดฟัง สายไฟเลื้อยจากกุฏิไปยังห้องเครื่องเสียงข้างศาลา กล่องเหล็กเก่าที่มีปุ่มหมุนเสียงยังสว่างด้วยไฟสีแดงจุดเล็ก ไม่มีใครปิดเครื่อง ไม่มีใครรู้ว่าไมโครโฟนยังทำงาน เสียงฝนกลิ่นดินเปียกเสียงจิ้งหรีด ทุกอย่างปะปนจนหัวผมมึนงง แล้วเสียงของหลวงพ่อก็ดังขึ้นอีกครั้ง อ่อนโยนชัดเจนก้องไปทั่วลานวัด อาตมาผูกพันกับโยมเกินกว่าที่พระรูปหนึ่งควรจะเป็น เสียงนั้นไม่ได้ดังแค่ในมุมมืดหน้ากุฏิ แต่ดังแทรกออกมาจากลำโพงใหญ่บนเสาไฟกลางลานวัดทุกตัว เสียงลำโพงเก่ากรองเสียงให้แหบพร่าเล็กน้อย แต่ทุกคำยังชัดเจนจนไม่มีใครฟังผิด ผมหันไปมองลานวัด เห็นเงาคนวิ่งออกมาจากศาลาการประเรียน เห็นไฟฉายหลายดวงเริ่มส่ายไปมาในความมืด เสียงเด็กเล็กถามแม่ด้วยความงุนงง เสียงคนแก่ไอแห้งๆขณะพยายามลุกขึ้นจากเสื่อที่ปูอยู่บนพื้นศาลา ประตูบ้านที่อยู่ติดกำแพงวัดค่อยๆเปิดทีละบาน ใบหน้าชาวบ้านโผล่พ้นเงามืดมองขึ้นไปที่ลำโพงบนเสาอย่างตื่นตระหนก เสียงหลวงพ่อยังพูดต่อ คำสารภาพแต่ละคำเหมือนค้อนหนักทุบใส่ใจผมทีละหน ผมรู้สึกถึงกลิ่นโลหะในปาก เพราะเผลอกัดริมฝีปากตัวเองแน่นจนเจ็บ ฝ่ามือผมเปียกเหงื่อทั้งที่ฝนกำลังหนาว หัวเข่ารู้สึกอ่อนแรงจนแทบทรุดลงกับพื้นโคลนตรงใต้ต้นโพ แม่ชีตัวสั่น ลูกประคำในมือเธอสั่นตามจนเม็ดเล็กๆกระทบกันเป็นเสียงแผ่วเบา ผมมองเห็นประกายหยดน้ำบางอย่างบนแก้มแม่ชี ไม่แน่ใจว่าเป็นน้ำฝนหรือหยดน้ำตา แล้วเสียงประตูศาลาการเปรียญก็เปิดออกเต็มแรง ไฟนีออนข้างในศาลาสว่างจ้าจนแสงทะลักออกมาสาดลานวัดมืด คณะกรรมการวัดหลายคนก้าวออกมา สายตาทุกคู่หันไปที่กุฏิแม่ชีพร้อมกันโดยไม่ต้องนัดหมาย เสียงลำโพงยังดัง ถ่ายทอดทุกลมหายใจสั่นของหลวงพ่อให้คนทั้งวัดได้ยินอย่างโหดร้าย ผมไม่รู้ว่าควรวิ่งไปปิดเครื่องเสียง หรือควรแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นอะไร เท้าของผมกลับยืนติดอยู่กับพื้นโคลน เหมือนรากของต้นโพได้เลื้อยขึ้นมาพันข้อเท้าเอาไว้แน่น หัวใจผมเต้นแรงจนรู้สึกว่าพระประธานในโบสถ์ก็ต้องได้ยิน ลมหายใจติดขัดจนอกแน่นเหมือนมีหินทับ ภาพหลวงพ่อผู้สงบเมตตาที่ผมเคยนับถือ ซ้อนทับกับภาพชายชราที่กำลังสารภาพความรู้สึกต้องห้ามต่อหน้าแม่ชีคนหนึ่งอย่างอ่อนแอ เสียงของญาติโยมเริ่มดังขึ้นจากทุกทิศ ทั้งคำถามทั้งเสียงตำหนิทั้งเสียงสะอื้นเบาๆของใครบางคน ลมฝนหอบกลิ่นโคลนและกลิ่นธูปเก่าจากศาลา พัดเอาคำพูดของหลวงพ่อให้ลอยวนอยู่กลางอากาศเหนือศีรษะทุกคนอย่างหนาแน่น ผมมองไปที่เงาของหลวงพ่อซึ่งยืนอยู่หน้ากุฏิแม่ชี เงาของท่านสั่นไหวอยู่ในแสงไฟอ่อนสีเหลืองจากหลอดเก่าที่แขวนอยู่หน้ากุฏิ และในจังหวะที่เสียงลำโพงเงียบลงกระทันหัน เพราะมีมือใครบางคนไปบิดปุ่มปิดเสียงในห้องเครื่องอย่างลนลาน ทุกสายตาในวัดก็หันมาจับจ้องไปยังเงาคู่นั้นตรงหน้ากุฏิแม่ชี รวมทั้งสายตาของผมที่ไม่อาจละออกมาได้อีกเลยรองเจ้าอาวาสเป็นคนแรกที่เดินแหวกฝนเข้าไป ร่มในมือเขาเอียงจนสายฝนสาดใส่จีวรสีหม่น หลวงพ่อ เสียงเขาแข็งกว่าทุกครั้งที่ผมเคยได้ยิน หลวงพ่อค่อยๆหันหน้า ดวงตาที่เคยมั่นคงดูสั่นไหวจนน่ากลัว แม่ชียังก้มหน้า ไหล่เล็กๆของเธอสั่นน้อยๆราวกับพยายามกลั้นลมหายใจไม่ให้ดัง แสงไฟหน้ากุฏิส่องให้เห็นริ้วรอยบนใบหน้าหลวงพ่อชัดเจน ทุกเส้นริ้วเหมือนบันทึกความลับที่เก็บมานานเกินไป เมื่อกี้ญาติโยมในศาลาได้ยินทุกคำ รองเจ้าอาวาสพูดช้า เน้นทุกคำเหมือนจะให้หลวงพ่อจำเสียงนี้ไปจนตาย คำว่าทุกคำทำให้หัวเข่าผมอ่อนวูบ ภาพศาลาเต็มไปด้วยคนที่กำลังจ้องลำโพงแล่นกลับเข้ามาในหัวอย่างรวดเร็ว หลวงพ่อเม้มปากแน่น ดวงตาท่านกวาดมองไปทางศาลาเพียงครู่เดียวก่อนจะหันกลับมามองแม่ชี อาตมาไม่ตั้งใจให้ใครได้ยิน เสียงของหลวงพ่อเบามาก แต่ในความเงียบของลานวัดคำพูดนั้นฟังชัดเจนกว่าสายฟ้าฟาด ชาวบ้านเริ่มทยอยเข้ามาล้อมห่างๆ บางคนยังใส่เสื้อเกราะฝนไม่เรียบร้อย บางคนยังถือผ้าห่มมาคลุมไหล่ กลิ่นผ้าชื้นผสมกับกลิ่นดินโคลน ทำให้ลมหายใจของผมหนักและอับจนเหมือนห้องปิดตาย ผมเห็นหน้าป้าแจ่ม โยมผู้หญิงสูงวัยที่ถวายข้าวหลวงพ่อมาตั้งแต่ผมยังเล็ก ดวงตาเธอแดงก่ำ มือกำสายสร้อยพระที่คอแน่นจนเส้นเลือดนูน หลวงพ่อพูดจริงหรือไม่ เสียงป้าแจ่มสั่นแต่ดังชัดจนคนแถวหลังได้ยิน คำถามลอยอยู่กลางอากาศ เหมือนก้อนหินหนักที่ไม่มีใครกล้ารับ หลวงพ่อสูดลมหายใจเข้าลึก เสียงลมหายใจท่านสั่นจนผมรู้สึกได้ทั้งที่ยืนไกล เป็นบาปในใจของอาตมาเอง ท่านตอบ ช้าชัดเหมือนยอมรับคำตัดสินของศาลทั้งวัด รอบตัวผมมีเสียงสูดหายใจเฮือก เสียงสะอื้นสั้นๆ เสียงเด็กถามว่าจะเกิดอะไรขึ้น แม่ชีเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง ดวงตาแดงจัดของเธอตัดกับจีวรขาวที่เปียกน้ำฝนจนเกาะแนบลำตัว ข้าเป็นฝ่ายทำให้หลวงพ่อหวั่นไหวเอง แม่ชีพูดออกมาในที่สุด เสียงของเธอสั่นแต่ดังชัดมาก คำพูดนั้นทำให้อากาศรอบตัวผมเย็นวูบ เหมือนลมฝนหายไปเหลือเพียงลมหายใจของคนทุกคนในวัดที่ผสมกันจนหนักอึ้ง รองเจ้าอาวาสหันขวับไปหาแม่ชี ดวงตาเขาเต็มไปด้วยทั้งความตกใจและความโกรธที่ยังหาที่ลงไม่เจอ โยมรู้ตัวหรือไม่ว่าพูดอะไรออกมา เสียงเขาเข้ม แต่ปลายเสียงยังสั่นเล็กน้อย แม่ชีเม้มริมฝีปาก นิ้วมือยังคงกำลูกประคำแน่นเหมือนยึดเป็นเสาเดียวในพายุใหญ่ ตั้งแต่วันแรกที่เข้าวัดนี้มา เธอพูดช้า แต่ละคำเหมือนก้อนกรวดที่ค่อยๆหล่นลงในบ่อน้ำลึก ผมรู้สึกได้ว่าทุกคนเงียบลงทันที แม้แต่จิ้งหรีดข้างโบสถ์ก็เหมือนหยุดร้องไปชั่วขณะ ดิฉันหนีบางอย่างมาจากโลกข้างนอก น้ำเสียงแม่ชีเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า เหมือนคนที่เดินไกลมานานจนเท้าแตกเป็นแผล ลานวัดที่เคยเป็นเพียงพื้นดินโคลนตอนฝนตก กลับกลายเป็นเวทีที่ทุกสายตาจ้องมองผู้หญิงตัวเล็กคนหนึ่งกลางแสงไฟสลัว หลวงพ่อยกมือเล็กน้อย เหมือนอยากห้ามไม่ให้แม่ชีพูดต่อ แต่ปลายนิ้วของท่านสั่นเกินกว่าจะทำให้ใครหยุดได้ อาตมาเป็นฝ่ายผิด หลวงพ่อแทรกขึ้นมา น้ำเสียงท่านอ่อนแรงลงกว่าตอนเทศให้ญาติโยมฟังในทุกวันพระมากนัก ใจของอาตมาเผลอไหว ไม่ควรถามถึงต้นเหตุภายนอก คำว่าเผลอไหวทำให้ผมรู้สึกเหมือนพื้นใต้เท้ากำลังเลื่อน หัวใจผมเต้นแรงจนอึดอัดไปทั้งหน้าอก รองเจ้าอาวาสหันไปมองคณะกรรมการวัด แววตาแต่ละคนเต็มไปด้วยความลังเล เหมือนถูกบังคับให้ตัดสินเรื่องที่ไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นในชีวิตจริง เสียงฟ้าร้องไกลกลอยยังก้องเบาอยู่ด้านหลังภูเขา เงาเมฆดำยังปกคลุมเหนือหลังคากุฏิและโบสถ์เก่า ป้ายไม้หน้าศาลาเขียนคำว่าศูนย์รวมศรัทธา โดนฝนจนสีเริ่มลอกเป็นแผ่นเล็กๆผมมองป้ายนั้นแล้วใจหวิว คำว่าศรัทธาที่เคยชัดในใจผมกลับเริ่มเลือนรางไปทีละน้อย ป้าแจ่มยกมือไหว้หลวงพ่อ แต่มือเธอสั่นจนแทบประคองมือไม่อยู่ ถ้าหลวงพ่อหวั่นไหวกับแม่ชีจริง เสียงป้าแหบแห้ง แล้วคำสอนเรื่องกาลกิเลสที่หลวงพ่อเทศให้พวกเราฟังมาทั้งชีวิตคืออะไร คำถามนั้นไม่ได้ต้องการคำตอบทันที แต่มันเหมือนคมมีดที่เฉือนผ่านอากาศตรงหน้า แม่ชีหายใจถี่ขึ้น ดวงตาเธอไล่มองหน้าชาวบ้านทีละคน เหมือนเพิ่งเห็นว่าความลับในรั้ววัดไม่เคยเล็กพอจะซ่อนจากสายตาของหมู่บ้านได้ ผมเริ่มรู้สึกถึงกลิ่นเหงื่อของฝูงชนที่ยืนปนกับกลิ่นฝน อากาศอับจนผมต้องสูดหายใจแรงกว่าปกติเพื่อให้ได้อากาศเข้าปอด เด็กวัดอีกคนกระซิบถามผมเบา ถามว่าคืนนั้นเราควรกลับไปเก็บข้าวของในศาลา หรือควรยืนดูต่อให้จบ ผมตอบไม่ได้ เพราะผมเองก็ไม่รู้ว่าคำว่าจบในคืนนี้หมายถึงอะไร รองเจ้าอาวาสขยับเข้าไปใกล้หลวงพ่ออีกก้าว ฝ่าเท้าเขาจมลงในดินโคลนจนเสียงดังเบาๆ ตามระเบียบของสงฆ์ เขาเริ่มพูด เรื่องนี้ต้องมีการสอบสวนและอาจต้องรายงานไปยังเจ้าคณะอำเภอ ทันทีที่ได้ยินคำว่า รายงาน เสียงฮือฮาเบาๆก็ลอยขึ้นจากกลุ่มชาวบ้านด้านหลัง ผมรู้สึกถึงแรงสั่นของลานดินใต้ฝ่าเท้า ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะเสียงฝีเท้าของคน หรือเพราะหัวใจของผมเองที่เต้นแรงจนรู้สึกไปถึงพื้น หลวงพ่อหลับตาลงช้า หยดน้ำฝนเกาะอยู่ตามขอบคิ้วและปลายจมูกของท่าน อาตมาพร้อมรับผลของสิ่งที่อยู่ในใจ ท่านพูด ไม่เถียงไม่แก้ตัวไม่โยนให้ใคร แม่ชีเงียบ นิ้วมือที่กำลูกประคำเริ่มคลายเล็กน้อย แต่สายตาเธอกลับเต็มไปด้วยอะไรบางอย่างที่ผมตีความไม่ออก ไม่ใช่แค่ความกลัว ไม่ใช่แค่ความละอาย มีแววของคนที่ตัดสินใจบางอย่างไปแล้ว แต่ยังไม่ได้พูดออกมาให้ใครได้ยิน สายตาของเธอเหลือบมาทางผมเพียงเสี้ยววินาที ผมรู้สึกเหมือนถูกจับได้ว่ามายืนฟังอยู่ตั้งแต่ต้น ในเสี้ยววินาทีนั้น ลมหายใจผมหยุดนิ่ง โลกทั้งโลกเหลือเพียงเสียงหัวใจตัวเอง แม่ชีหันกลับไปมองหลวงพ่อ ปากเธอขยับเล็กน้อยเหมือนจะพูดบางอย่างที่ทำให้ทุกอย่างพลิกไปอีกทาง แต่ทันใดนั้นเอง เสียงรถกระบะจากทางหน้าวัดก็ดังแทรกขึ้นมาท่ามกลางเสียงฝนที่เริ่มซาลง ไฟหน้ารถสาดเข้ามาที่ลานวัด แสงสีขาวแรงจ้าตัดผ่านแสงเหลืองสลัวของหลอดไฟหน้ากุฏิอย่างรุนแรง ทุกคนหันไปมองตามเสียงเครื่องยนต์ เงารูปคนหลายคนบนกระบะท้ายโยกไหวในแสงไฟเหมือนเงาในฝันร้าย ผมได้ยินเสียงใครคนหนึ่งพูดขึ้นมาจากด้านหน้า บอกว่าคนบนรถคือคณะกรรมการจากวัดใหญ่ในอำเภอ มือผมเย็นเฉียบอีกครั้ง ลมหายใจสั้นลงอย่างควบคุมไม่ได้ แม่ชียืนตัวแข็ง ลูกประคำหลุดจากมือเธอตกลงพื้นไม้หน้ากุฏิ เสียงเม็ดประคำกระทบพื้นดังชัดในความเงียบ หลวงพ่อไม่ขยับ ดวงตาท่านมองไปทางรถกระบะ แววตาสงบจนผิดวิสัยกับสถานการณ์ตรงหน้า รองเจ้าอาวาสสูดลมหายใจลึก เตรียมเดินออกไปรับคณะจากวัดใหญ่ที่เพิ่งมาถึงอย่างกระทันหันในคืนฝนนี้ ชาวบ้านแหวกทางให้ สายตาทุกคู่ยังไม่ละจากหลวงพ่อและแม่ชีแม้แต่วินาทีเดียว ผมยืนกำชายศพบงเนนแน่น หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกว่าจะแตกออกจากอกได้ทุกเมื่อ สายฝนเริ่มเบาลงเหลือเพียงละอองเล็กๆลอยในอากาศ แต่ความหนักอึ้งในลานวัดกลับทวีขึ้นทุกนาทีที่คนจากวัดใหญ่เดินใกล้เข้ามา หนึ่งในพระจากวัดใหญ่กวาดตามองรอบลาน สายตาคมกริบของท่านหยุดลงที่หน้ากุฏิแม่ชี บรรยากาศรอบตัวเย็นลงอย่างประหลาด ทั้งที่อากาศไม่ได้เปลี่ยนไปเลย พระรูปนั้นยกมือขึ้นเล็กน้อย เป็นสัญญาณให้ทุกเสียงเงียบลงราวกับมีมือมาปิดปากคนทั้งวัดพร้อมกัน ในความเงียบที่ตามมา ผมได้ยินชัดเจนว่าลมหายใจของตัวเองสั่นแค่ไหน แล้วเสียงแรกจากพระวัดใหญ่ก็ดังขึ้น ตรงไปยังหลวงพ่อและแม่ชีที่ยืนอยู่หน้ากุฏิหลังเล็กกลางสายตาของทั้งหมู่บ้าน ยูเซต เสียงพระวัดใหญ่ทุ้มนิ่ง แต่แฝงแรงกดจนลานวัดทั้งลานเงียบสนิท คืนนี้วัดนี้มีเสียงที่ไม่ควรดังออกลำโพง ท่านพูดช้า เหมือนชั่งน้ำหนักทุกคำก่อนปล่อยออกมา สายตาทุกคู่จับจ้องไปที่หลวงพ่อ แสงไฟหน้ากุฏิทำให้จีวรสีเก่าของท่านดูหม่นลงกว่าทุกวัน โยมทั้งหลาย พระวัดใหญ่หันมาทางชาวบ้าน พระก็คือคนคนที่พยายามเดินบนทางที่สูงกว่าหัวใจของตนเอง คำว่าหัวใจทำให้ผมกลืนน้ำลายเหนียวเหนียวลงคอ รู้สึกว่ากลิ่นโคลนใต้ฝ่าเท้าชัดเจนขึ้นกว่าเดิม พระวัดใหญ่หันกลับไปมองหลวงพ่อ ดวงตาท่านนิ่ง ไม่แข็งไม่อ่อน เหมือนคนที่เคยเห็นเรื่องแบบนี้มาก่อนในที่อื่นไกล หลวงพ่อ เสียงท่านเรียกชื่อเบา แต่ทุกคนได้ยินชัด หลวงพ่อยกมือขึ้นพนม ไหล่ท่านดูเล็กลงอย่างน่าใจหาย สิ่งที่เกิดขึ้นคืนนี้ พระวัดใหญ่พูด เป็นเรื่องของใจที่ก้าวพลาดแต่ไม่ใช่เรื่องของการลวนลามการบังคับหรือการทำร้ายใคร เสียงสูดหายใจโล่งออกดังขึ้นจากมุมหนึ่งของฝูงชน แต่ก็ยังปนด้วยความเจ็บปวดที่ยังหาที่วางไม่เจอ พระวัดใหญ่หันไปมองแม่ชี หญิงสาวในผ้าขาวตัวสั่นที่ยืนท่ามกลางสายตานับสิบคู่ โยม ท่านเอ่ยเรียก ต่อจากคืนนี้ชีวิตของโยมควรกลับไปเริ่มใหม่ในโลกข้างนอก คำว่าเริ่มใหม่แทงใจผมแปลก เพราะมันแปลว่าคนคนหนึ่งกำลังจะถูกดึงออกจากรั้ววัดไปโดยไม่รู้จะไปพึ่งใคร แม่ชีก้มศีรษะรับ หยดน้ำตาไหลผสมกับหยดฝนบนแก้มจนแยกไม่ออก ดิฉันจะออกจากวัดพรุ่งนี้เช้า เสียงแม่ชีเบาแต่มั่นคง เหมือนคนที่ตัดสินใจมานานแต่เพิ่งได้พูด หลวงพ่อเผลอขยับเท้าไปข้างหน้า แต่หยุดกลางคัน ปลายนิ้วของท่านสั่นก่อนจะกำจีวรไว้แน่น พระวัดใหญ่หันมาทางหลวงพ่ออีกครั้ง เงียบไปชั่วครู่ราวกับให้เวลาแก่ทุกลมหายใจที่กำลังสั่นอยู่ ส่วนหลวงพ่อ ท่านเอ่ย เมื่อใจยอมรับความจริงแล้วก็ต้องยอมรับผลของมันด้วย ลานวัดเงียบจนได้ยินเสียงน้ำฝนหยดจากชายคากุฏิลงถังเก่า เสียงดังติ๋งๆสม่ำเสมอเหมือนนาฬิกาที่เดินไม่หยุด อาตมาจะขอสึกเอง หลวงพ่อพูดแทรกออกมาอย่างชัดถ้อยชัดคำ หัวของผมโล่งวาบ เหมือนมีใครกระชากแสงจากหลอดไฟทั้งหมดในวัดให้ดับสนิทในใจ ชาวบ้านหลายคนร้องออกมาพร้อมกัน ทั้งเสียงค้านทั้งเสียงสะอื้นทั้งเสียงเรียกชื่อหลวงพ่อด้วยน้ำเสียงไม่อยากเชื่อ หลวงพ่อก้มหน้าลง มือที่เคยยกขึ้นให้พรนับพันครั้ง ตอนนี้สั่นจนเห็นได้ในแสงไฟสลัว ทั้งชีวิตอาตมาเทศให้คนรู้จักดูใจตัวเอง ท่านพูดช้า คืนนี้ใจของอาตมาแสดงตัวให้เห็นชัดว่ามันยังไม่หลุดพ้นอย่างที่เคยสอน คำสารภาพนั้นไม่ใช่การร้องขอความเห็นใจ แต่เป็นเสียงของคนที่ยอมรับว่าตนเองก็เป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่ง พระวัดใหญ่ยังนิ่ง สายตาท่านทอดยาวไปที่กลุ่มชาวบ้าน แล้วค่อยพูดต่อ การสึกหรือไม่สึกเป็นเรื่องที่ต้องคุยกันตามระเบียบสงฆ์ ท่านว่า แต่คืนนี้สิ่งที่โยมทั้งหลายต้องทำไม่ใช่การตัดสินด้วยโทสะ ลมเย็นพัดผ่านเข้ามาจากช่องกำแพงวัด พาเอากลิ่นดอกลั่นทมที่ปลิวตกอยู่ใต้ต้นเข้ามาในลานดิน ป้าแจ่มมองหลวงพ่อ หยดน้ำตาไหลลงตามร่องแก้มลึกๆของคนที่เคยตั้งใจฟังเทศมาทั้งชีวิต ถ้าท่านเป็นคนก็ผิดได้ ป้าเอ่ยเบาๆ แต่ใจฉันยังรับไม่ทัน ประโยคนั้นทำให้หน้าอกผมจุก เพราะมันคือความจริงของคนทั้งหมู่บ้านในคืนนี้ พระวัดใหญ่พยักหน้าน้อยๆ เหมือนยอมรับความหนักๆของคำพูดนั้นเต็มๆ ศรัทธาไม่ใช่การเชื่อว่าพระไม่เคยพลาด ท่านพูด แต่คือการกล้ายอมรับว่าพระก็ต้องถูกตรวจสอบเหมือนกันและคนก็ต้องเห็นใจตัวเองด้วย ลานวัดที่เมื่อครู่เต็มไปด้วยแรงโกรธ ค่อยๆคลายลงเหลือเพียงความเงียบงงที่หมุนวนในใจทุกคน พระวัดใหญ่หันไปบอกคณะกรรมการ ให้พรุ่งนี้เช้าเรียกประชุมวัด คุยกันด้วยสติไม่ใช่ด้วยเสียงลำโพงในคืนฝน เมื่อทุกอย่างเริ่มคลี่ลง ชาวบ้านทยอยแยกย้ายกลับบ้านทีละกลุ่ม เสียงรองเท้าแตะลากไปบนพื้นโคลน เสียงประตูบ้านไม้เก่าถูกเลื่อนปิด เบาๆแต่อัดแน่นด้วยความรู้สึกที่ยังวางไม่ได้ เหลือเพียงแสงไฟหน้ากุฏิแม่ชี ส่องลงบนเม็ดประคำที่ยังตกอยู่บนพื้นไม้เปียก ผมก้มลง เก็บลูกประคำขึ้นมาจากพื้นด้วยมือที่ยังสั่นเล็กน้อย ไม้แต่ละเม็ดเย็นจากฝน แต่กลับรู้สึกหนักเหมือนแบกคำถามทั้งคืนไว้ในมือเดียว แม่ชียืนมองผม ดวงตาเธอสงบขึ้นกว่าตอนที่ทุกสายตาจ้องมอง ถ้ามีโอกาสได้ออกไปข้างนอก เธอพูดเบาๆดูแลใจของตัวเองให้ดีอย่าให้ต้องหนีเข้าวัดเพราะเจ็บเกินจะอยู่ข้างนอกเหมือนฉัน คำเตือนสั้นๆทำให้ผมหายใจสะดุด เหมือนมีใครเอากระจกมาตั้งตรงหน้าให้เห็นหัวใจตัวเองชัดขึ้น ผมยื่นลูกประคำคืนให้แม่ชี แต่เธอส่ายหน้าเบาๆ ให้เธอ เธอพูด เอาไว้เตือนว่าพระแม่ชีและญาติโยมก็เป็นคนเหมือนกัน มือของผมกำลูกประคำแน่น รู้สึกถึงลายเส้นเล็กๆบนเนื้อไม้ที่สึกไปตามเวลา เช้าวันต่อมา ฝนหยุดสนิท ลานวัดเต็มไปด้วยกลิ่นดินใหม่และแสงแดดอุ่นจาง รถสองแถวคันเล็กมาจอดหน้าวัด แม่ชีเก็บของเพียงถุงผ้าใบเดียว ไม่มีอะไรติดตัวจากวัดไปมากกว่าสายตาของคนทั้งหมู่บ้านที่มองตาม หลวงพ่อยืนอยู่ใต้ต้นโพหน้าโบสถ์ ไม่เข้าใกล้ไม่ส่งไม่เรียกชื่อ เพียงแค่ยกมือขึ้น ประนมกลางอกอย่างเงียบงัน แม่ชีหันกลับมาไหว้ ยิ้มจางๆที่ปนทั้งเจ็บทั้งโล่งทั้งกลัวอนาคต ผมยืนข้างศาลา กำลูกประคำในมือแน่นจนรู้สึกถึงชีพจรตัวเองเต้นตุบๆบนปลายนิ้ว รถเคลื่อนออกจากวัดช้าๆ เสียงเครื่องยนต์ค่อยๆเบาลง เหลือเพียงเสียงนกที่เริ่มร้องรับแดดเช้า หลังจากนั้น เรื่องของหลวงพ่อแม่ชีและคืนฝนตก กลายเป็นเงาที่ลอยค้างอยู่เหนือวัดไปอีกนาน คณะสงฆ์มีมติให้หลวงพ่อพักงาน ให้รองเจ้าอาวาสทำหน้าที่แทนชั่วคราว หลวงพ่ออยู่ในกุฏิเงียบๆ ไม่เทศไม่ออกงาน ใช้เวลาส่วนใหญ่เดินช้าๆรอบโบสถ์เก่าในยามเช้าและยามเย็น มีบางวัน ผมเห็นท่านยืนมองลำโพงเก่าบนเสาศาลา นานจนเหมือนลืมว่าตัวเองยังยืนอยู่กลางแดด ผมเดินเข้าไปกราบท่านครั้งหนึ่ง หัวใจเต้นแรงเหมือนคืนที่แอบยืนอยู่ใต้ต้นโพ หลวงพ่อยังเสียใจอยู่ไหมครับ ผมถาม เสียงตัวเองสั่นกว่าที่คิด หลวงพ่อเงียบไปนาน ก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงแผ่วแต่ชัด เสียใจที่ใจตัวเองไม่เท่าคำพูดที่เคยสอนคนอื่น ท่านว่า แต่ก็ขอบคุณที่มันถูกเปิดให้เห็นกลางลานวัดมากกว่าซ่อนอยู่ในเงามืดจนตายไปทั้งอย่างนั้น คำตอบนั้นไม่ได้ลบความผิด แต่ทำให้ผมเริ่มเข้าใจว่าความจริงที่เจ็บปวดก็มีหน้าที่ของมัน ระฆังเย็นดังขึ้นอีกครั้งในเย็นวันหนึ่ง เสียงก้องสะท้อนบนผนังสีซีดของโบสถ์ที่เริ่มลอก ผมนั่งเช็ดพื้นหน้าพระประธานเหมือนเดิม มือสากจากการถูพื้นทุกวันเหมือนเดิม แต่หัวใจไม่เหมือนเดิมแล้ว ผมเงยหน้ามองพระประธาน แล้วเหลือบมองลูกประคำในมือ แสงแดดเย็นลอดหน้าต่างโบสถ์เข้ามา ทาบเงาพระประธานช่อกฐินเก่า และเงาเล็กๆของเด็กวัดคนหนึ่งที่กำลังเรียนรู้ว่า ศรัทธาที่แท้จริง ไม่ใช่การมองหาคนที่ไม่เคยพลาด แต่คือการยอมมองความพลาดของคนที่เรารัก โดยไม่ปิดตาหนี